ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาปรับลงมาอยู่ที่ เจ็ดบาทสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาปรับลงมาอยู่ที่ เก้าบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิบบาทยี่สิบสตางค์ถึง สิบบาทห้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาส่งออก เอฟ โอ บี กิโลกรัมอยู่ที่ สิบบาทหกสิบเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ตันอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อตันค่ะ ราคาซื้อขายล่วงหน้าตลาดชิคาโกปรับขึ้นทั้งสามอย่างเลยนะคะ กิโลกรัมอยู่ที่ หกบาทแปดสิบแปดสตางค์ต่อกิโลกรัม ตันอยู่ที่ สองร้อยหกจุดเก้าสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน บูเซนอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบห้าจุดหกศูนย์ เซนต่อบูเซนนั่นเองจ้ะหมายเหตุราคาโรงงานอาหารสัตว์เป็นราคาซื้อขายของกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย